กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 49 คุณพี่ของน้อง โอเอ ลูกสอง ไม่ร้องนะ มามีอยู่นี่ยังไงล่ะคะ ไพลินอุ้มลูกเดินไปเดินมาในห้องของแม่เลี้ยง หลังจากวันนั้นไพลินก็ได้ย้ายขึ้นมาอยู่กับคำหวานถาวรแล้ว ทูลหัวให้อภัยเธอแล้ว และรับเธอกลับมาเป็นสมาชิกในครอบครัว ไพลินคงจะตื้นตันใจมากกว่านี้ กับข่าวดีที่เกิดขึ้น หากว่าไม่มีอาการป่วยของแม่เลี้ยงมาเกี่ยวข้อง เธอทำใจแล้ว เธอต้องเข้มแข็ง เป็นเสาหลักให้กับสามสาว โดยเฉพาะเมียรัก อาการแม่เลี้ยงยังทรงๆ ไม่แย่ลงแต่ก็ไม่ดีขึ้น ไพลินได้แต่เก็บความเสียใจเอาไว้ข้างใน เธอแสดงออกมาไม่ได้หรอก อยู่บ้านนี้ต้องเข้มแข็ง เวลาไปทำงานนั้น ไพลินมักจะอาศัยตอนที่อยู่เพียงลำพัง ร้องไห้กับเอกสารและปากกาในมือเสมอ คุณพี่ไม่เหนื่อยหรอคะ อุ้มลูกสองเดินไปเดินมาจะชั่วโมงแล้วนะ แม่เลี้ยงนอนบนเตียง กำลังตบก้นลูกสาวคนโตเพื่อกล่อม คุณพี่ของเธอหลังจากกลับมาทำงาน ก็จะเอาลูกไปเลี้ยงเองเสมอ สงสัยอยากใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุด ก่อนที่คำหวานคนนี้จะตายละมั้ง คิดมาแล้วก็ยิ้มให้กับมามีขายาว เมื่อกี้ เรียกว่ายังไงนะคะ ไพลินรีบพาขายาวๆไปนั่งลงข้างเตียง นี่ไม่ได้หูฝาดไปใช่หรือเปล่า ก็เรียกว่าคุณพี่ยังไงล่ะคะ คำหวานส่งยิ้มสวยๆไปให้ แต่คิดว่าคงไม่สวยเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ทั้งซีดเซียวและโทรมเหลือเกิน โดยว่าอาการป่วยหลังคลอดลูกนั้น เธอไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างแต่ก่อน แม่เลี้ยง ในที่สุด คนที่ถูกเรียกว่าคุณพี่ยิ้มหน้าบานเป็นจานกระด้ง ตั้งแต่ลูกๆคลอดออกมานั้น มีครั้งนี้ล่ะ ที่ไพลินแสนจะอารมณ์ดีที่สุด คุณพี่เอาลูกมาวางได้แล้วค่ะ น้องจะเอาสองกินนม ฮะ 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 เมื่อกี้แม่เลี้ยงแทนตัวเองว่ายังไงนะคะ หมามีขายาวตกใจอีกรอบ กับคำแทนตัวของทูลหัว คุณพี่กับน้อง ตามที่เราเคยสัญญากันยังไงล่ะคะ หวานไม่ใช่คนผิดคำพูดสักหน่อย พี่เปล่าว่าแม่เลี้ยงนะคะ วันนี้พี่คงหลับฝันดีแน่ๆเลย ลูกสองไปกินนมกับคุณแม่นะคะ ไพลินคนบื้อของคำหวานส่งลูกสาวไปเข้าเต้าคุณแม่ก่อนจะเดินไปเอากล้องมาถ่ายรูปเอาไว้ช่วงนี้ขยันบันทึกภาพเก็บเอาไว้รวบรวมภาพความประทับใจของสามสาวก็เผื่อวันหนึ่งเธอจะได้เอาออกมาให้ลูกๆได้ดูว่าคุณแม่คำหวานน่ารักและสวยงามแค่ไหนที่สำคัญแม่คำหวานรักพวกแกมากพอคิดว่ากว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ต้องทุกข์ทรมานสุดแสนแต่สุดท้ายทูลหัวก็จะทิ้งกันไปไพลินก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาอีกถ่ายไปก็น้ำตารื่นไปคิดว่าคงไม่ได้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าใจไพลินรู้สึกบอบบางลงทุกทีซีนา คุณพี่อย่าร้องนะคะถ้าร้องน้องจะไล่ออกไปนอนนอกห้องดีไหม คำหวานส่งเสียงดุไปให้หมามีของฝาแฝดถ้าอีกคนร้องเธอก็จะร้องตามไปด้วยแล้วหนึ่งกับสองก็จะร้องตามคราวนี้ล่ะไรคำหวานแตกกันพอดี ขอโทษค่ะ ช่างภาพจำเป็นเช็ดน้ำตาจากนั้นถ่ายเอาภาพสามคนแม่ลูกรัวๆไม่ยอมหยุด ช่วงนี้คำหวานเริ่มกลับมานั่งได้นานๆอีกครั้งหลังจากเอาแต่นอนอยู่บนเตียงมาตลอด ร่างกายเธอเริ่มแข็งแรงขึ้นมาเล็กน้อยคำหวานเองก็แปลกใจเหมือนกันอาจเป็นเพราะความสุขละมั้งความสุขจากครอบครัวเล็กๆของเราและลูกฝาแฝดอีกสองคน ปะพี่พาไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเราจะได้ไปทำบุญกัน เมื่อถึงวันหยุดหมามีคนสวยของหนึ่งกับสองก็จะพาครอบครัวไปทำบุญทุกวัน ไพลินให้แม่บ้านทำอาหารหม้อใหญ่เอาไว้เพื่อไปถวายพระในตอนเช้าตื่นมาตี 5ไพลินพาเมียอาบน้ำแต่งตัวจับทาครีมอย่างดีพยุงลงมาจากบ้านพาคำหวานไปนั่งที่รถก่อนจะรอพี่เลี้ยงของฝาแฝดมาพาเด็กแฝดทั้งสองขึ้นรถและหลังจากนั้นก็ออกจากบ้าน ช่วงนี้ดูดีขึ้นแล้วนะคะมีน้ำมีนวลขึ้นแล้วนะ ไพลินที่เป็นพลขับพูดขึ้นกับทูลหัว เอ๊ะ นี่คุณพี่ว่าน้องอ้วนงั้นเหรอคะ คำหวานอารมณ์ดีได้ไม่นานก็ต้องโมโหอีกแล้วเมื่อคนที่เธอเพิ่งเลื่อนสถานะให้เมื่อเดือนก่อนเขามาหาว่าเธออ้วน พี่เปล่านะคะ หลังจากไพลินปฏิเสธข้อกล่าวหาไปแล้วเธอก็ได้ฟังเทศกันใหญ่จากทูลหัว ไพลินว่ามันก็ดีล่ะเพราะเป็นอีกสัญญาณที่บ่งบอกว่าคำหวานกำลังกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว ดีขึ้นกว่าคราวที่แล้วนะโยม คำหวานประเคนอาหารกับหลวงพ่อเสร็จโดยที่หมามีกับพี่เลี้ยงที่อุ้มลูกสาวกำลังเดินเข้ามาหา เจ้าค่ะหลวงพ่อ ดีแล้วล่ะ อย่าไปพลากลูกพลากแม่เขาออกจากกันอีกนะ อย่าไปกีดกันเขา นั่นนะเขาตั้งใจมาเกิดด้วยกัน เขาผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว ตัวโยมเองก็ด้วย ทำใจให้สบาย ทำใจให้ผ่องใส แล้วโยมจะค่อยๆดีขึ้นเอง เจ้าค่ะหลวงพ่อ คำหวานกราบหลวงพ่อเมื่อประเคนอาหารเสร็จแล้ว ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับมามีและพี่เลี้ยงของฝาแฝดอุ้มเด็กน้อยฝาแฝดเข้ามา คำหวานกลับไปนอนคิดวนไปมาทั้งคืน ถึงถ้อยคำที่หลวงพ่อบอก พรากลูกพรากแม่อย่างนั้นเหรอ ตั้งใจมาเกิดอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างที่ท่านว่า มีหน้าล่ะ ไปหาหมอที่ไหนต่อไหนก็ไม่เคยหาย ทั้งหมอไทย หมออเมริกา หมอทั้งหมดก็บอกว่าไม่เป็นอะไร แต่พอให้คุณพี่กลับมาอยู่ด้วยกันไม่ถึงเดือน อาการของคำหวานก็เริ่มดีขึ้น ถ้าไม่เจอกับตัวก็คงไม่รู้ ว่าเรื่องพวกนี้มันมีอยู่จริงๆนะ นอนไม่หลับหรอคะ ไพลินสังเกตว่าที่รักเอามือก่ายหน้าผากจึงส่งเสียงออกมาถาม วันนี้น้องนอนทั้งวันแล้วนี่คะ นอนหลับก็แปลกแล้ว พี่ขอกอดได้ไหมคะ ถึงจะยอมให้กลับมาแล้ว แต่คำหวานก็ยังคงมีกฎของการสัมผัสตัวเอาไว้ ถ้าอีกคนอยากก็ต้องขอ ไม่ใช่เอะอะก็จับเธอลากไปลากมา เหมือนเป็นโจรชั่วสมัยก่อน ที่สำคัญนั้น เขายังทำให้เธอเสียความบริสุทธิ์แบบพิลึกพิลั่น เพราะฉะนั้นแล้ว กฎของการสัมผัสตัว คำหวานจะคงเอาไว้ตลอดชีวิต อนุญาตค่ะ แค่กอดกับหอมนะคะ ห้ามทำอย่างอื่น คำหวานยกมือชี้หน้าหมามีของฝาแฝด เห็นหลายครั้งที่อีกคนทำหน้าหื่นกาม เวลาที่เธอเอาลูกกินนม หรือเวลาที่พาไปอาบน้ำแล้วออกมาแต่งตัว แต่ก่อนตอนตั้งครรภ์กับก่อนตั้งครรภ์นั้น เธอยอมรับว่าเธอเองก็หื่นกามเอามากๆล่ะ คำหวานให้คุณพี่บำเรอกามให้บ่อยๆ แต่ตอนนี้อารมณ์เหล่านั้นหล่นหายไปตอนไหนก็ไม่ทราบได้ ขอบคุณมากค่ะ กอดทั้งคืน แล้วก็หอมทั้งคืนเลยนะ พี่ขออนุญาตเอาไว้ล่วงหน้า ไพลินเข้าไปแอบแนบชิดกับคำหวานแล้ว ตอนนี้ความกังวลเรื่องอาการป่วยของเมียนั้น มันหายไปแทบจะหมด ที่รักอาการดีขึ้นดีวันดีคืน ดุด่าไพลินได้เช้าเย็น แบบนี้ค่อยโล่งใจขึ้นหน่อย สักวันแม่เลี้ยงต้องหายดี แล้วกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ผ่านมาอีกเดือนคำหวานอาการดีขึ้นเธอลุกเดินได้เป็นปกติไม่ต้องมีใครคอยพยุงแล้วหากแต่เพียงยืนนานๆเดินนานๆก็ไม่ไหวเท่าไรเพราะจะเหนื่อยมากแต่แค่นี้ก็ดีมากแล้วล่ะคำหวานตื่นตั้งแต่เช้าทำธุระส่วนตัวด้วยตัวเองก่อนจะค่อยๆเดินลงมาข้างล่างช้าๆคำหวานนั่งเล่นที่ห้องรับแขกซึ่งเป็นกระจกใสมองเห็นสนามหญ้าในตอนเช้าเธอเหมือนตายแล้วเกิดใหม่คิดว่าตัวเองจะต้องตายจากลูกฝาแฝดเมื่อ2 เดือนที่แล้วโชคดีที่ฟ้ายังเห็นใจอยู่บ้างท่านทำให้เธอรอดชีวิตร่างกายกลับมามีพละกำลังแม้จะไม่เต็มร้อยแต่ร่างกายก็รับรู้ได้ว่าจะได้อยู่เห็นหน้าลูกๆไปอีกนานแสนนานเพราะคุณพี่ของเธอหลวงพ่อบอกว่าเพราะเธอไปพรากลูกพรากแม่ออกจากกันคำหวานเชื่อเต็มหัวใจว่าเพราะเธอทำไปแบบนั้นจริงๆมัวแต่โกรธแค้นไร้สาระทั้งที่ตอนที่ตัวเองท้องเขาดูแลตัวเองดีแสนดีเป็นไงล่ะเกือบตายแต่เอาจริงๆนะตอนท้องคำหวานเสน่หาไพลินมากมากขนาดที่ว่าไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนว่าตัวเองจะเป็นได้ถึงขนาดนั้นแต่พอลูกออกจากท้องปุ๊บความเสน่หาต่อเขาก็หายไปกับตาคงเป็นเพราะแฝด1กับ2เจ้าตัวน้อยคงจะรักหมามีของเขาพอลูกในท้องรักมันจึงส่งผลกระทบมาถึงคำหวานด้วย แม่เลี้ยง ทูนหัว ที่รัก คำหวานหันไปมองตามเสียงเรียกเธอก็เจอเข้ากับดาราหนังโป๊เกือบเปลือยผมเผ้ายุ่งเหยิงไพลินตะโกนโหวกเวกลงมาจากบ้าน อีกแล้วสิเป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะ อะไรของเขานักหนา คุณพี่คะน้องอยู่นี่จะตะโกนทำไมเนี่ย คำหวานอดดุคุณพี่ไม่ได้ตื่นมาหาเธอไม่เจอทีไรก็เป็นต้องตกอกตกใจวิ่งตะเลิดตะเลยตะโกนหาแบบนี้มันทุกวันสินะ ไพลินรีบมานั่งข้างๆทูลหัวก็ฝันว่าแม่เลี้ยงตายอีกแล้วทิ้งเธอกับฝาแฝดเอาไว้ในฝันไพลินกอดลูกแล้วร้องห่มร้องไห้ฝันมาจะเป็นเดือนแล้วนอนกระสับกระส่ายตื่นมาก็ร้องไห้จริงๆอีก ขอโทษค่ะขอกอดได้ไหมพี่ฝันร้ายอีกแล้ว ไพลินในคราบนางแบบหนังโป๊อ้อนวอนขอความเห็นใจจากเมียรักไพลินต้องการกำลังใจรวมไปถึงการปลอบโยนจากแม่ของลูก ฝันว่าน้องตายอีกแล้วใช่ไหมคะ คำหวานอ้าแขนรับเอาคนตัวโตกว่าเข้าสู่อ้อมอกทำแบบนี้ทุกๆวันเธอลูบหัวปลอบโยนเขาเบาๆนี่ไพลินไม่รู้หรอการฝันว่าใครสักคนตายนั้นมันจะทำให้อีกคนอายุยืนขึ้น โอมเพียงฝันร้ายจงออกไป คำหวานแกล้งเล่นเป่าคาถาใส่หัวของคุณพี่ตัวเองฝันร้ายมาเกือบเดือนช่างน่าสงสารซะจริงๆเชียวถ้าวันไหนเธอลงมาก่อนพอตื่นมาเขาจะรีบเดินตามหาถ้าวันไหนเธอยังไม่ลงมาเขาจะอุ้มเธอไปนอนกอดบนเตียงเสมอช่างน่าสงสารหมามีของฝาแฝด แม่เลี้ยงคะ ตัวหอมจังเลยนะคะ ไพลินรีบสลัดฝันร้ายทิ้งก่อนจะเกิดอาการบางอย่างหลังจากได้ซุกเอวคอดๆและหน้าอกโตๆของคำหวาน นี่อย่ามาลามกนะคะน้องยังไม่หายดีอยากให้น้องตายจริงๆหรือไงกัน คำหวานผลักเขาออกไปเพราะรับรู้ได้ว่าอาการขวัญเสียได้รับการเยียวยาเรียบร้อยแล้ว ค่ะ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไพลินกลับมานั่งตัวตรงปกติถามอาการกับสุดที่รักไม่รู้คำหวานจะรีบตื่นทำไมนักนะนี่เพิ่งจะ6 โมงเช้าเองนะ ดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะเหมือนพลังชีวิตกลับมาแล้วไม่ต้องห่วงนะคะน้องรู้สึกได้ว่า น้องจะได้อยู่กับคุณพี่และลูกไปอีกนานแสนนานเลย ขอบคุณมากนะคะที่ไม่ทิ้งน้องดูแลน้องมาตลอดเลยนะ งะ งะ แล้วคำหวานก็ยื่นหน้าไปหอมแก้มอมชมพูของคนสวยให้สมกับความดีของเจ้าตัวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อุ๊ย แม่เลี้ยงก็ ไพลินเขินอายทิ้งตัวลงโซฟาไปอีกด้านจากนั้นก็เอามือปิดหน้าร้อนเผาของตัวเองไว้ อะไรคะกลับมาเป็นคนขี้เขินอีกแล้วเหรอสมัยจีบกันใหม่ๆน้องจำได้ว่าคุณพี่เขินน้องหนักมากเลย คำหวานจัดชายกระโปรงชุดนอนของไพลินให้เรียบร้อยกลัวจะเปิดไพลินน้อยออกมาให้แม่บ้านได้เห็น พี่ก็ผู้หญิงนี่คะถึงจะเป็นผัวแต่บางมุมพี่ก็แอบเป็นเมียเหมือนกันมีเขินมีหน้าแดงได้หมดนั่นละค่ะ หมามีของ1กับ2ลุกขึ้นมานั่งตามเดิมหลังจากอาการขวยเขินหายไปหมดแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วค่ะจะได้ลงมาทานอาหารตาเช้าเล่นกับลูกแล้วก็ไปทำงานสักพักพี่เลี้ยงคงจะเอาแฝดลงมาแล้วนะคะ ไพลินรับคำอย่างว่าง่ายเดินขึ้นบ้านไปทำธุระให้แล้วเสร็จหัวใจไพลินสุดแสนจะเบิกบานเธอมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วมีครอบครัวที่แสนอบอุ่นมีแม่เลี้ยงเป็นภรรยามีฝาแฝดเป็นโซ่ทองคล้องใจชาตินี้ไพลินไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว กิจวัตรประจำวันตอนเช้าของครอบครัวที่น่ารัก คือคำหวานทานข้าวเช้าพร้อมกับคุณพี่ของตัวเอง หลังจากนั้นก็เอาลูกกินนมจากอก นั่นล่ะ คือเวลาเล่นกับลูกของไพลิน ก่อนที่จะไปทำงาน บางครั้งไพลินก็แอบโมโห ชี้ชะ เจ้าเด็กแฝดพวกนี้ มันชอบท้าทายอำนาจของหม่ามีซะแล้ว ชอบกินนมแม่แล้วหันมาเยาะเย้ยกัน นี่ไพลินไม่ได้กินนมแม่เลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วนะ คุณพี่คะ อย่าให้น้องเตือนอีกรอบนะคะ ไม่อย่างนั้นน้องจะรีบไล่ไปทำงานเลย คำหวานที่ให้นมลูกหนึ่งหันมาจัดการหมามีซึ่งมองค้อนลูกสาวอยู่บ่อยครั้ง ส่วนมือก็จับเท้าลูกสองขึ้นมาดมเล่น คนอะไรชอบยกเท้าลูกขึ้นมาดมซะอย่างนั้น แม่เลี้ยงขา ขอโทษค่ะ อย่าเพิ่งไล่พี่เลยนะคะ นี่มันเพิ่ง8 โมงเอง ขอไปสัก9 โมงเช้าก็แล้วกัน แล้วสองก็อ้วกใส่เสื้อผ้าทำงานพี่อีกแล้ว สงสัยต้องขึ้นไปอาบน้ำใหม่ หลังจากเอาลูกมากินนม ไพลินก็รับเอาลูกพาดบ่าเพื่อให้เรอออก เจ้าสองตัวแสบชอบอ้วกใส่หมามีตลอด ส่วนลูกหนึ่งนั้นไม่เคยเลยที่จะต้องทำให้หมามีลำบากใจ ผ่านมาอีกเดือนแล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้คำหวานแม่เลี้ยงคนสวยของลูกแฝดภรรยาทูลหัวของหมามีไพลินจะกลับมาเป็นปกติดังเดิม คุณแม่ผู้รักลูกปานดวงใจนั้น กลับมาดูแลลูกได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง หนึ่งคะลูกเงียบตลอดเลย ไหนบอกคุณแม่สิ อยากออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างหรือเปล่าคะ ให้หมามีพาออกไปเที่ยวเอาหรือเปล่า สาวหน้าหวานคุยกับลูกคนโตในห้องเด็กอ่อน เอาฟูกอันใหญ่มาปู จากนั้นก็วางลูกลงไป ส่วนตัวเองนอนเล่นกับลูก ช่วงนี้คำหวานติดลูกๆหนักมาก เธอเล่นกับลูกทั้งวันทั้งคืน บางทีก็หนีคุณพี่มาเลี้ยงลูกเพียงลำพัง ให้พี่เลี้ยงเขาได้พักผ่อน ต้องยอมรับว่าช่วงที่ตัวเองเจ็บป่วยนั้น เธออยากเล่น อยากอยู่กับลูกตลอดเวลา แต่คำหวานไม่เคยจะได้ทำหรอก เพราะมันเหนื่อยมาก พอกลับมาแข็งแรง เธอก็เลยตั้งใจจะทดแทนเวลาที่หายไปซะ เสียงตอบจากพลอยนรินทร์แฝดพี่ผู้ผมดกดำเรียบร้อยและไม่งอแงดังขึ้น อ๋อ แบบนั้นเหรอคะ คุณแม่เข้าใจแล้ว หนึ่งอยากไปเล่นนอกบ้านบ้างเนาะ คำหวานหยอกลูกไปตามประสา ยิ้มหัวเราะไป ทั้งที่ไม่เข้าใจหรอก รู้แต่ว่าลูกสาวอารมณ์ดีก็พอแล้ว และนี่คือเสียงโวยวายของแฝดน้องเด็กหญิงเพชรนรินทร์ที่ผมบางมากมากหัวล้านได้ใครก็ไม่รู้สองพยายามพูดกับมารดาหวังจะให้มารดาสนใจตัวเองบ้างหนักเข้าพอแม่ไม่สนสองก็จะร้องเรียกความสนใจจากแม่แม่ช่างเป็นลูกที่แสบตั้งแต่เด็ก แม่เลี้ยงทิ้งพี่มานอนกับลูกอีกแล้วนะคะ ไพลินหอบหมอนกับผ้าห่มเดินเข้ามาในห้องเด็กอ่อนก่อนจะทิ้งตัวลงนอนข้างแม่กับลูกๆตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนเที่ยงคืนก็ไม่เห็นทูลหัว ในสัญญาว่าวันนี้จะไม่มานอนกับลูกยังไงล่ะ คำหวานชอบทิ้งเธออยู่เรื่อย ไพลินนอนมองแม่กับลูกเล่นกันจับเท้าลูกหนึ่งขึ้นมาดมอีกฟอดดมจนติดเหมือนคนติดดมกาววันไหนไม่ได้ดมเหมือนไม่ได้กินข้าวโชคดีที่ลูกเธอไม่ได้เอาเท้าถีบหน้าเหมือนที่ยายป้าลินดาคนนั้นโดนซะ ขอโทษค่ะน้องคิดถึงลูกนะก็เลยแวะจะมาเล่นด้วยสักหน่อยเล่นไปเล่นมาติดลมบนแล้วฝาดนี่ก็ไม่พากันหลับกันนอนเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรานอนที่นี่กันเลยก็แล้วกันพี่เอาหมอนกับผ้าห่มมาให้แล้ว ไพลินกล่าวจากนั้นก็ยกเท้าลูกคนละข้างขึ้นมาดมอีก คำหวานมองภาพตรงหน้าแล้วก็อบอุ่นเกือบไปแล้วเกือบไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แล้ว น้ำตาจู่ๆก็พลานจะไหลที่ตั้งใจจะมีลูกเพราะอยากมีลูกเอาไว้คลายเหงาอยากอยู่ด้วยกันสามคนแม่ลูก ที่ไหนได้มันผิดแผนผิดพลาดกลายเป็นสี่คนแม่ลูกซะอย่างนั้นก็คนที่ชอบดมเท้าลูกนั่นดิ้นรนอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเธอซะเหลือเกินสุดท้ายเธอก็ไม่รอดตกบ่วงเขาอีกจนได้คงจะสมใจเขาแล้วสินะแล้วดูสิดมเท้าลูกไม่ยอมปล่อยนี่เธอกลัวว่าไพลินจะมาขอดมเท้าเธอบ้างคนบ้านี่ยิ่งชอบทำอะไรบ้าๆเกินมนุษย์มนาอยู่ด้วย แม่เลี้ยงคะ ขา พี่ขอดมเท้าแม่เลี้ยงบ้างได้ไหมอยากพิสูจน์ดูว่ามันจะเหมือนกลิ่นลูกของเราหรือเปล่า ทันใดนั้นเสียงหมอนลอยกระทบหน้าไพลินอย่างแรง คุณพี่คะอยากนอนคนเดียวสักคืนหรือเปล่า คำหวานและเหี่ยใจกับคุณพี่คนนี้ซะเหลือเกิน เช้าวันหยุดที่แสนสดใสในไร่คำหวานบ้านหลังใหญ่ทันสมัยของแม่เลี้ยงประกอบไปด้วยแม่สองคนเหล่าก็ลูกแฝดอีกสองพี่เลี้ยงเด็กอ่อนสองคนหัวหน้าแม่บ้านคือพี่เอื้องมีแม่บ้านอีกสามหัวหน้าพ่อบ้านคือพี่พลเหล่าก็ลูกน้องอีกสามคน แม่เลี้ยงคำหวานเป็นคนใจดีใครมาขออยู่มาขอทำงานก็รับเอาไว้ทั้งหมดใครไม่มีที่ไปก็รับเอาไว้ คุณแม่หน้าหวานคนสวยตื่นตี 5เป็นประจำอาบน้ำแต่งตัวมาเข้าครัวทำอาหารต่อด้วยพาไปตักบาตรที่หน้าทางเข้าไร่วันไหนวันหยุดส่วนมากก็จะพาภรรยาหน้าคมคนที่ชอบดมเท้าลูกไปทำบุญที่วัดกันสองคนเสมอ ดีจังไปทำบุญด้วยกันแล้วชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นคู่กันอีกเอาเป็นคู่รักนะคะพี่ไม่เอาเป็นพี่น้อง ไพลินยิ้มชื่นตาบานได้แต่ส่งเสียงคุยกับทูนหัวของตัวเองเสมอ หลังจากกลับมาจากทำบุญที่วัดวันนี้เธอช่วยพี่รักทำอาหารด้วยหน้าที่หลักก็คือล้างผักหั่นผักตอกไข่ไพลินทำเป็นอยู่แค่นี้ล่ะ ถ้าน้องเกิดเป็นผู้ชายล่ะคะคุณพี่จะยังชอบน้องอยู่หรือเปล่า คุณแม่หน้าหวานหันไปถามคุณแม่ขายาวต่อ ชอบค่ะถ้าแม่เลี้ยงชอบผู้หญิงพี่จะไปเกิดเป็นผู้หญิงถ้าแม่เลี้ยงชอบผู้ชายพี่จะไปเกิดเป็นผู้ชายพี่ได้หมดเลยนะคะ คนบ้า ว่าแต่เมื่อวานน้องไปห้างมาเห็นคู่รักหญิงหญิงด้วยนะคะเขาจับมือกันไม่ปล่อยเลยสมัยนี้ดีขึ้นกว่าสมัยที่เราเป็นวัยรุ่นเยอะเลยแต่จะว่าไปแล้วเราก็30กันแล้วนี่เนาะ ตอนนี้พี่เองเวลาออกไปไหนกับแม่เลี้ยงก็อยากจะจับมือแม่เลี้ยงใจแทบขาดเหมือนกันนะคะแต่กลัวคนเขาจะมองแม่เลี้ยงไม่ดีพี่เคยรับปากกำนันเอาไว้แล้วพี่ไม่อยากผิดคำพูด น้องไม่สนใจหรอกค่ะเดี๋ยวคราวหน้าน้องจะจับมือคุณพี่โชว์เลยจะควงแขนด้วยถ้าใครนินทาจะปล่อยเขาไปปากเขาไม่ใช่ปากเราแต่ถ้าใครมาทำร้ายเรามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คำหวานค่อนข้างเปิดกับเรื่องนี้โดยว่าตอนนี้สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วการเป็นเลสเบี้ยนนั้นถูกรู้จักกันมากขึ้นเดี๋ยวนี้พอได้เห็นคู่รักหญิงหญิงตามท้องถนนคำหวานได้แต่แอบยิ้มตามแล้วสะกิดให้คุณพี่ของเธอดูอีก ถ้าใครมันกล้ามาทำร้ายทูนหัวของพี่พี่จะฆ่ามันให้หมดเลยค่ะ ไพลินแววตาวาวโรจน์พอคิดถึงว่าจะมีใครมาทำร้ายทูนหัวของตัวเองเพียงเพราะเป็นพวกรักร่วมเพศ คุณพี่อย่าทำนะคะมันบาปแค่พาหวานหนีก็พอค่ะอยากให้แฝดเอาข้าวผัดกับน้ำแดงไปส่งที่คุกหรือยังไงกัน คำหวานตกใจกับความคิดของคุณพี่สันดานโจรจะบ้าหรือยังไงแค่นี้ก็ถึงกับฆ่าแกงกันเลยเหรอเธอเอามือทาบอกใจเต้นตุบตับไม่อยากให้ลูกมีแม่เป็นโจรหรอกนะ พี่แค่พูดเล่นค่ะพี่รู้หรอกนะ แม่ขายาวของแฝดแกล้งทำทีเป็นเล่นๆแต่เอาจริงๆไพลินคิดจริงนั่นแหละใครมากล้าแหยมกับทูนหัวละลูกสาวนะถ้าเธอเจอเธอจะสั่งลูกน้องไปอุ้มถึงบ้าน ต่อไปนี้ไม่ต้องสนใจหรอกนะคะ เราก็อยู่ของเรา แต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่รู้จักกาลเทศะ เอาเป็นว่าแสดงความรักตามความเหมาะสมก็แล้วกัน ค่ะ ถ้าอย่างนั้นรอบหน้าไปเดินเล่นน่ะ แม่เลี้ยงควงแขนพี่ด้วยนะคะ พี่อยากอวดว่ามีภรรยาหน้าหวานคนสวย เป็นเจ้าของหัวใจของพี่ รู้ไหมคะ ถ้าลินดามาได้ยินจะพูดว่ายังไง คำหวานหัวเราะ เพราะนึกถึงป้าของฝาแฝด
เหม็นเบื่อความรัก
เหม็นเบื่อความรัก แล้วไพลินกับคำหวานก็พูดขึ้นพร้อมๆกัน จากนั้นก็เดินหัวเราะไปตลอดทาง อ๋อ ลืมเล่าให้คุณพี่ฟัง คุณพี่จำพ่อเลี้ยงอนันต์ได้ไหมคะ เมื่อวานหวานไปเห็นเมียกับลูกละค่ะ นี่ถามพี่เอื้องบอกว่าไปทำลูกสาวในอำเภอท้อง ฝ่ายนั้นก็เลยให้พ่อมาเอาเรื่องไปถึงบ้าน ได้ข่าวว่าได้แต่งงานกัน ถึงว่าสิ หายไปเลย แต่ก็โล่งอกทีนะคะ หรอคะ ดีใจกับเขาด้วยนะคะ แล้วไพลินก็หันกลับมายิ้มร้าย จากนั้นเธอก็รีบขับรถต่อ ใครเข้าหาทูลหัว ไพลินจะกำจัดออกไปให้หมด กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ